สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชูความรู้ปันนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาติดตั้งตัว Driver Printer บนเซิร์ฟเวอร์ สองพันสิบเก้า นะ จะทำเป็นตัว Print Server ตัวนี้นะ หลังจากที่เราเราดาวน์โหลดตัว Driver Printer มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ก็จะได้ตามรูปนี้นะครับ อย่างเช่นเครื่องตัว Epyot C สามห้าเจ็ดศูนย์ นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง Driver เครื่องสี พอเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยเนี่ย เราจะได้มาเป็นไฟล์แอปพลิเคชันนะ ตัวนี้จะเป็นตัว สามสิบสอง กับ หกสิบสี่ แยกกันนะครับ นะ นั้นเวลาเราจะติดตั้งเนี่ยนะ เราก็คือแค่ดับเบิลคลิกนะ พอเราดับเบิลคลิกเนี่ย มันจะมีการแตกไฟล์ออกมาให้ครับ ตัวนี้เราเรียกว่าตัว Launcher นะ หรือเป็นเรียกตัว Package ไฟล์นะ จะเป็นการแตกไฟล์ออกมาให้ อือฮึ ตัวนี้เนี่ยพอเราแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยนะเขาบอกว่า could not be installed this version system ก็หมายความว่า driver ที่เราดับเบิลคลิกไปเมื่อกี้เนี่ยเป็น driver ที่เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ เพราะว่า driver ที่อ่าที่เครื่องนี้มันเป็น Windows ที่เป็น หกสิบสี่ บิตนะ ก็คือสังเกตจากชื่อข้างหลังนะ ถ้าลงท้ายด้วย สาม นี่คือตัว สามสิบสอง บิต ถ้าตัวลงท้ายด้วย หก ตัวนี้คือ หกสิบสี่ บิตนะ นั้นตัวนี้เราก็ดับเบิลคลิกแตกไฟล์เหมือนกันนะครับ อ่านั้นพอเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวโปรแกรมเนี่ยนะอ่าตัว driver เนี่ยสามารถรันกับ โอ เอส ตัวนี้ได้เนี่ย ก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้มาให้นะนั้นเราก็กด start install แล้วก็ยอมรับทั้งตัว license นะครับ เสร็จแล้วก็กด next ไปครับ ตอนนี้เนี่ยตัว printer เนี่ยเราจะต่ออยู่กับ port ตัว Ethernet นะครับนั้นตัวนี้เนี่ยเราก็เลือกเป็น Ethernet เสร็จแล้วเราก็กด next ไปนะตัว printer อ่าตัว driver เนี่ยจะวิ่งหาตัว printer ให้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ต่อ printer ไว้ นั้นก็จะหาตัว printer ไม่เจอครับอ่านั้นเนี่ยเราต้องการทำทำการ add แบบ manual นะครับอ่านั้นพอ add แบบ manual เนี่ยนะเราอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ add แบบ manual อ๋อไม่ได้สิฮะ เราต้องเลือกเป็นตัว อ่า เป็น extend port นะ ก็คือเลือกเป็นข้างล่างนะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นพอร์ต แอล วี ที หนึ่ง ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เราจะติดตั้งก็คือตัว Apiot เดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้ Apple C สามห้าเจ็ดศูนย์ นะที่เราจะติดตั้ง อ่ะนั่นตัวนี้เนี่ยเราก็ดู Apple C สามห้าเจ็ดศูนย์ นะ อ่า C สามห้าเจ็ดศูนย์ อ่ะนะก็จะเป็น Apple C สามห้าเจ็ดศูนย์ เสร็จแล้วเราก็กด next ไป นะ อ่ะ นั้นตัวนี้เนี่ยก็จะทำการติดตั้งตัว driver printer ให้นะ ตอนนี้เนี่ยเราเซตเป็นตัว แอล พี ที หนึ่ง ไปก่อนนะ แล้วเราก็ติดตั้งเป็นค่า default ไปก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเราจะกดแชร์ printer เลยก็ได้ นะครับ อ่ะชื่อเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้ว่าเราจะใช้ชื่ออะไร เสร็จแล้วเราก็กด install นะพอ install แบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ printer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นะ ตอนนี้เราใช้วิธีการคือ run driver จากตัวโปรแกรม install นะครับ ตอนนี้จะง่ายสำหรับ ในการติดตั้งนะสำหรับเครื่อง workstation เราก็ทำเหมือนกัน โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรา test page ไม่ได้ เพราะเราไม่มีตัว driver ไม่มีตัว printer ต่อจริง <coughs> นะ อ่ะ ตอนนี้เราจะไปดูที่ตัว printer กัน โอเค อ่ะ ขอเข้าเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบรูปแบบ เดิมๆนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปตัว printer อ่ะ ตอนนี้นะครับ นี่คือเราได้ printer เรียบร้อยแล้วนะ เราคลิกขวาที่ตัว driver printer นะ เลือกตัว printer ตัว property นะ เสร็จแล้วเลือกเราก็เลือกแชร์นะครับ พอเรากดแชร์แล้วเนี่ยนะ มันจะมีตัว driver ข้างล่างเขียนว่า additional driver นั่นหมายความว่าเราจะ เพิ่มตัว driver ที่เป็น สามสิบสอง บิตเข้าไป ก็คือใช้เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก กดโอเค นะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ browse มาหาตัว driver printer เมื่อกี้ driver printer เราเก็บไว้ที่ drive C นะ ตัว driver แล้วก็ C สามห้าเจ็ดศูนย์ C สามห้าเจ็ดศูนย์ นะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเราเราทำการแตก อ่าเดี๋ยวมันคลิกไฟล์เรียบร้อยแล้ว มันก็มีการแตกไฟล์มาให้ นั่นเราก็จะเข้าไปที่ลงท้ายด้วยเลขสามตัวนี้ นั่นคือ driver ที่เป็น สามสิบสอง บิต นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ install ได้ไหม ไม่ได้นะ ซอฟต์แวร์ โอเค แล้วให้เราเข้าไปที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว พี ซี แอล นะ แล้วก็เจอ ไอ สามแปดห หก นะ common ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อืมตัวนี้เนี่ยเราจะเจอตัว driver ที่เป็นนามสกุล .inf นะแล้วกด open ได้เลย นะเสร็จแล้วเรากดโอเคอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าแล้วเราก็กดนะตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ก็เรากดโอเคอีกหนึ่งรอบ นะ อ่า พอโอเคหนึ่งรอบเรียบร้อยนะ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ตรง additional เนี่ยนะ ตัวนี้จะเป็นแยกทั้งสองตัวแล้ว นี่คือพร้อมที่จะทำงานทั้ง Windows สามสิบสอง บิต แล้วก็ Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไป นะครับ ตอนนี้คือขั้นตอนในการติดตั้ง Driver Printer นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งตัว Driver Printer อีกอีกตัวหนึ่งนะ ชื่อว่าตัว Apios ห้าห้าเจ็ดศูนย์ ครับ ตัว ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะ อ่าก็จะเหมือนกันนะครับ จะเป็น driver ที่เป็น สามสิบสอง บิต กับ driver ที่เป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ ถ้า driver ที่เป็น หกสิบสี่ บิต นะเราก็เอาติดตั้งแบบอย่างง่ายๆนะใช้หลักการเดิมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เป็น Apios ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เราก็เลือก install นะยอมรับเรื่องตัว license กด next ไป นะตอนนี้เนี่ยเราไม่มี printer จริงนะขอเป็น Attend ตัวนี้แล้วกันนะครับ กด next นะ เป็น Apios อ่า ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ Apios ห้าห้าเจ็ดศูนย์ Apios ห้าห้าเจ็ดศูนย์ ก็คือตัวนี้นะฮะอ่าเป็นตัวขาวดำกด next ไป นะเสร็จแล้ว อ่ะเลือกแชร์ไปเลยละกันทีเดียวกด install อืม อ่ะ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการดับเบิลคลิกแตกไฟล์ของตัว สามสิบสอง บิต นะ ตัวนี้เราแตกไฟล์ได้อย่างเดียว เพราะเดี๋ยวมันก็จะแจ้ง error ว่าติดตั้งไม่ได้ นะอ่ะแล้วกดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากลับไปที่ตัว ที่เก็บ driver printer นะครับ อ่ะ เราคลิกขวาที่ตัว driver printer ที่เราติดตั้งมาสักครู่ เลือก printer property นะครับ เสร็จแล้วเราไปที่ตัวแชร์นะ เมื่อกี้เราแชร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ไปที่ตัว additional อ้าว ตัวนี้มันคือตัวเดิมหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ใช่ ตัวนี้ตัวเดิม เอาแค่ตัวตัวนี้ตัวใหม่ คลิกขวาที่ Driver Printer เลือก Printer Property นะ ไปที่ Share นะ ไปที่ตัว Additional นะ เลือกตัว เอ็กซ์ แปดหก นะ กดโอเค นะ แล้วก็ browse มาหาตัว Driver Printer นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองตัวนี้สามารถใช้ทดแทนกันได้เลยนะ แต่ตอนนี้คือแยกให้เห็นชัดๆเลยว่าเราจะใช้ driver ของตัว ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ใช้ driver ที่เป็นตัว สามสิบสอง บิต นะ แล้วเข้าที่ตัวซอฟต์แวร์ เข้าที่ตัว พี ซี แอล นะ เข้าที่ ไอ สามหก เลือก Common นะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ แล้วก็พอเจอไฟล์ ไอ เอ็น เอฟ ปั๊บ เรากด Open ได้เลยนะ เสร็จแล้วกดโอเคหนึ่งรอบ นะ กดโอเคหนึ่งรอบ อืม อืม โอเค เข้าตรวจสอบดูนะ ตัวนี้เป็นการติดตั้งเรียบร้อย ตั้งสามสองและหกสี่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดโอเค นะ นั่นตัว Print Server นะ ติดตั้งแบบนี้ ง่ายไหมครับ นั้นเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการติดตั้งที่ตัว Client นะครับ